Da da da, da da da, down, down.
สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมลานออโต้ฟิกนะครับสำนักแต่งรถ Mazda 2 นะครับ แล้วก็แกทำ CX-5 แล้วด้วย เดี๋ยวพาชมนะครับ ตอนแรกจะมีตรงนี้จุดเดียว ตอนนี้ทำเพิ่มตรงนั้นอีก นะครับ เพิ่มมา วันนี้เข้ามาแก้ตัวคอท่อ Dpf นิดนึง คอท่อ Dpf มันมีรอยร้าวนะครับ มีรอยร้าวนิดนึง เลยเดี๋ยวว่าจะเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ เปิดให้เย็นไว้ก่อน เดี๋ยวพาชม ติดโคหรือเปล่าพี่อ่ะ ติดโคหรือเปล่า โคโยตี้
มาละไอ้สุ่มเสี่ยง
ใครอ่ะ
จ็อกกี้
อะไรอ่ะ โจ๊กเหรอ อ๋อ เขาพามาชม สวัสดีครับสวัสดีครับ อะไรอ่ะ
ของเสียบวย
อ้าวเหรอ ทองคำมันอ่ะ มันก็เป็นทองคำ
เขาบอกว่าเบาลง
ทำอะไรอ่ะ โจ๊กทำอะไร
อย่
ฮะ
าให้พูดอย่าให้พูดอย่าให้พูด
อ๋อ ไป แรปแรปแรป ชื่ออะไรไม่ชื่อ ชื่อจียอนนะครับ ไอจียอน เข้ากงไปเลยจียอน เข้ากงไปเลย เข้ากงไปเลยไอจียอน
แกนโตว่าไอ้นี่
ว้าตายแล้ว ว้าตายแล้ว อยู่อะไรกันตรงนี้ อยู่อะไรกันตรงนี้ พี่ว่าสวัสดี พาชมอู่ออโต้ฟิกใหม่หน่อย
แหมมีกล้องตลอดเลยนะจ๊ะ
ติดโคหรือเปล่า
โคโยตี้
นั่นไงโคโยตี้ รถเยอะอะ
ไม่เอาเดี๋ยวมีใจก็ตามมาร้องไห้ <laughs> เดี๋ยวแก๊งมีใจตามมาร้องไห้
ลือแล้วอ่ะ
ตามพยีแก๊งมีใจให้หน่อย
เอาดีเอาดีลองดูเพราะตอนนี้ขิงกันเองแล้วมันไม่มีคนเล่นด้วยอ่ะ
เดี๋ยว เอาไปส่วนแก๊งมีใจก็ตามมาก่อนเขาวิ่งกัน2-3กูต้องเอา GPS ให้ได้2-4ก่อนเดี๋ยวกูไม่ต้องไปซ้อมก่อนถ้ากูวิ่งถึงเดี๋ยวกูไป
มันขึ้นยากมากเลยนะพี่ ลองแล้วมันขึ้นยากมากเลยนะ คือผมมา233นี่ไม่เดินแล้วนะ คือแบบขยี้แบบสุดๆแล้วนะ มันไม่เดินกันแล้วนะ
เฮ้ยของพี่เดิน
พูดไปเล่นล้อเล็ก
ของพี่234
หน้าปัด
GPS แล้ว
หรอ งั้น ล้อ15ป่ะ
115
เออเนี่ยผมก็ล้อ15ไปฆ่าเล่นอยู่
ตอนนี้จะประมาณ240 GPS
อันนี้จะ
โอ้
ตั้งเป้าไว้ 240 GPS ไม่ฉีดไม่เกี่ยว
ฉีดอะ ถ้าขึ้น23แล้วฉีดได้ป่ะพี่
ไม่เคยฉีดไม่เคยฉีด
ถ้าฉีดแล้วมันบึ้มป่ะ
กลัวก็เลยไม่เคยฉีดเลยที่พี่ติดไปอ่ะพี่ฉีดเฉพาะตอนวิ่งไอ้
กลัวไหม
quarter mile ไอ้ช่วงสั้นๆแค่ 3-4 เกียร์นั่นเฉยๆหลังถนนไม่เคยมานั่งฉีดแล้วกลับไปบ้านพี่ก็ถังในตัดออกแล้วไม่เคยเอามาใส่ไว้ในรถหรอก
อ๋อ ไม่มันมีคนไปขิงไง
โดนแดกไง
เดี๋ยวดิเพราะโดน200เขาโดนแล้วไง
บอกไงก็คือเอาเงินผมมาวัดไดมาแรงม้าบน
อยากรู้
dyno กับแรงม้าหลังถนนไม่เหมือนกัน แรงม้าบน dyno มันแค่เกียร์4ที่พี่บอกเบลอ่ะที่1 ต่อ 1 แล้วก็ทดแค่เหยียบแค่สุดรอบใช่ไหมว่าแรงกำลังเครื่องมันเท่าไหร่แต่พอไปวิ่งจริงอ่ะความร้อนสะสมการ
อืม ใช่มันแรงสุดแล้ว ใช่
flow อากาศการอะไรมันแตกต่างกัน
ใช่ มันต้องเล่นเกียร์5เกียร์6อยู่แล้วไม่มีทางเล่นเกียร์4อย่างเดียวหรอกเกียร์4มันแตะแค่200เองเดี๋ยวลองแล้ว แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยคันเนี้ย เมื่อไหร่จะเสร็จ
ลำอยู่ ไม่ได้ทำลำอยู่ เดี๋ยวเก็บหมดแล้ว สายไฟ
จะเก็บสายไฟเข้าเลยวะพี่
ก็เก็บเนี่ยชุดสายไฟทำชุดสายไฟเลย
จริงดิ
เก็บเข้ายาเอาแบตไม่มีก็ตรงเนี้ยโล่งเลยใส่ไดใหม่เดี๋ยวเทอร์โบวางข้างหลังไปก่อนให้นี่ อาจจะเอาเทอร์โบมาวางแถวๆตรงนี้เท่เท่
อืม
ไม่ใช่อันนี้เดี๋ยวลอง
มันก็เดินคอออกมาเหรอ
ไม่ใช่อันนี้ลองเทอร์โบใหญ่ด้วย
อ๋อ
ไม่เน้น rack ไงเน้นสวดเลยไง
อ่าฮะฮะ
เข้าใจปะ
ก็คือกระทืบเลย
ก็กระทืบเหมือนเราที่วิ่งจอดออกอะอย่างนั้นเลยแต่มาใช้ชีวิตประจำวันไม่รู้ว่ามันจะ
อ๋อกระทืบเลย
rack แค่ไหนแค่นั้นแหละ
อ๋ออ๋อ
ถ้ามัน rack พอรับได้ลองขับใช่ไหม
อืม
ให้แล้วให้แบบอ่ะสมมติเบลลองขับอะไรเงี้ยเฮ้ยแม่งรับได้อยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนกันแต่เทอร์โบลูกนั้นแพงหน่อย
เราเบลก็ไปไล่ท่อเอามันดีขึ้นเยอะเลย พอไล่ท่อแล้วอะ
แล้วไอ้ท่อนั้นไปวิ่งปลายยัง
วิ่งไปแล้วคือยังไงท่อไหน
ไอ้ท่อที่พักกลางเบลอะ
เบลวิ่งหมดแล้วเบล
ไส้จิกอะ
test หมดแล้ว
ปะใส่ลูกเดียวใช่ไหม
เดินหมดเลยทั้งต้นกลางปลายฮะ
ใส่ ไม่ใช่ใส่ลูกเดียวพักกลางลูกเดียว
มีปลายแต่งด้วยแต่ปลายก็ไส้เกลียวปลายไส้เกลียวแล้วก็กลางไส้จิกแล้วก็คอท่อ2 นิ้วตอนแรกใส่คอท่อสอง
อย่าไปใส่จิกสองลูกนะวิ่งไม่ออก
ลูกหมายถึงว่า
ไอ้พักปลาพักกลางที่เราใส่ไส้จิกใช่ไหม
อ่า
ถ้าปลายไปใส่ไส้จิกด้วยวิ่งไม่ออก
ไม่ของผมเป็นไส้บิดข้างหลังอ่ะเป็นไส้บิด
พี่เคยใส่จิกสองลูกไปแล้ว
จิก 2นิ้ววะจิก 2 นิ้วไหม
สำนักไอ้นั่นน่ะฮะ
อืมไม่รู้นะแต่ว่าของผมมันเดิน
ไม่ใช่พี่ใส่สมัยนู้นไอ้ setup header ไง
อ๋อแต่พี่ใส่คอท่อ2 นิ้วครึ่งไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ใส่คอท่อ2 นิ้วครึ่งไม่ใช่เหรอรุ่นแรกๆอ่ะ
2 นิ้ว
2 นิ้วเหรอ เฮ้ยฝนตกอ่ะโหจะพาพี่ไปลองซะหน่อย
ใช่ฝนเนาะ
ไม่รู้อ่ะ
เสียงพัดลม
อ้าวเหรอ
มีฝนที่ไหนก็จะดูถนนมีอะไรแปลกๆ
ตามพี่บอยพาพี่บอยไปกระทืบเล่น อัดอยู่
คันนี้ขับได้เบรกดีแล้วช่วงล่างเซ็ตเก่งแล้ว
โอ้โหก็ไม่ได้ขนาดนั้นรถบาน
ลูกค้าประทับใจทุกคน
ๆ
ไม่ใช่ที่พี่บอกอะถ้
อันนี้เบลเซ็ตนิ่มเบลว่าเบลอยากได้แน่นกว่านี้
าเซ็ตแล้วมันไล่มันต้องแลกกันก็ที่บอกมันต้องมีช่วงอยากนิ่มก็จะได้นิ่มระดับหนึ่งแต่โค้งก็จะ
อืม
เบากว่าพวกเซ็ตหนักๆนะ
ใช่
โช้คมันไม่ได้แปรผันไง
รับ
นี่19565เหรอ
ใช่19565ขอบ15
diameter ใหญ่กว่าเก่งกี่เปอร์เซ็นต์
ประมาณ2 เซนเลยพี่ สองสอง
2% เนาะ 2.3 อ่ะ2อ่ะ
ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ปาไปสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยพี่เยอะมาก
เฮ้ย1 20550อ่ะนะ
ใช่2.50นี่เตี้ยกว่า21545เยอะเลยนะ ประมาณเซนครึ่งอ่ะถ้าดูจากในแบบในแอปอ่ะ ถ้าพอ เลย2,200รอบอ่ะกระชากเลยป๊ากแบบเต็มเหนียวเลย แต่ว่าเดินก็เดินเดินดีเหมือนกัน
ดึงไม่ค่อยแรงอยู่ที่บูท
บูทใช่ไหม อืม
ที่รู้สึกว่าดึงแรงกว่าอยู่ที่บูท
วันนั้นไปลองเหยียบก็ดึงดึงอยู่นะดึงพอๆนั่นแหละ
ลองเกียร์สี่ดูว่ามันแหลกที่เท่าไหร่ คือกัน คือรถไอ้โจ๊กเนี่ยหลัง 2,000 รอบถึงมีแรงถีบเครื่องถ้าเบลล้อเล็กกว่านี้ช่วงแหลกจะน้อยกว่าเพราะโหลดล้อกับ
ใช่
กำลังเครื่องอ่ะมันชดเชยกันไงความสมบูรณ์เครื่องหัวฉีดไม่เท่ากัน
อ่า อืม
รถแต่ละคันไม่เท่ากัน เดี๋ยวลองเปิดแล้วลองดูเกียร์สี่
เกียร์สี่เนี่ยเหรอ มันเหมือนกันแหละหลังสองพันรอบอะ
เหมือนกัน มันหลัง 2,000รอบอย่างเดียว
หลังสองพันรอบ อืม
ไม่ได้ช่วยต้นอะไร
แต่ kick down แรงขึ้น kick down กระแทกอะแรงขึ้น แต่ถ้าไม่ kick down นะก็เหนื่อยเหมือนเดิมอะยังเหนื่อยอยู่เหมือนเดิม ตอนแรกก็ให้วิชาแก้แหละวิชาแก้มาได้นิดนึงได้นิดหน่อยอะไรเงี้ย แล้วอยากว่าจะแก้คีบอีกก็ขี้เกียจแหละ
สุดแล้ว ตั้งให้เบลชิดสุดแล้ว
อืม
ชิดกว่านั้นคีบมันปิด มันต้องแง้มไว้หน่อยหนึ่ง
ปิด
14 14.1อะไรแล้ว
มันปิดเวลา เรียกมันก็ไอ้นี่ใช่ป่ะ มันก็ดึงตามไอ้นี่เลยป่ะ ตามที่ว่าเรา wastegate อะ กระป๋อง wastegate อะ
ใช่
ไหลเร็วอะ ร้อนเบาด้วย
อย่านับแค่ล้อเบลช่างเบลต้องรวมยางรวมอากาศ
ใช่ นั่นแหละนั่นแหละ
คนไปเข้าใจแค่ล้อ
ลมยางอยู่ประมาณ13โลครึ่งอ่ะ3โลครึ่ง
ก็ถือว่าเบานะ
ถือว่าเบาเบา
ถ้าได้ diameter หนาขนาดนี้แล้วน้ำไอ้รวมยางแล้วน้ำหนักแค่นี้ถือว่าเบา
ใช่ก็ลองวัดกับ TC ยัง16โลกว่าเลยที่205
แล้วอันเนี้ยเบลจะได้นี่ด้วย
รถเราไม่เก่ง
ไอช่วงความเร็ว200กว่ารอบเครื่องเบลแค่ 4,000 หน่อยๆเอง
ใช่ใช่
เกิน 4,000 หน่อย
พอไปหวดปลายแล้ว
ๆมันหมดใช่ไหมมันหมดแค่ 4,000 หน่อยๆใช่ไหมมันไม่เดินขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่ ก็ช่วง230อ่ะมันก็จะประมาณ4,000หน่อยๆตอนแรกมันจะประมาณ4,500เลยเกือบเกือบ4,500อันนี้มันก็เหลือประมาณ4,200 4,300เอง แต่มันก็ไม่เดินแล้วนะคือ
4,200 4,500อะไร
จริงๆก็ตอนที่เบลเดินเกียร์หกเลยเบลไม่เดินเกียร์นี่
เดินเกียร์6เบลรอบเครื่องไปเท่าไหร่
เบลเดิน 230นะ ช่วง200 เอาช่วงไหน
ไม่ใช่รอบเครื่อง
ช่วง200ไหม
เกียร์5 200อ่ะ 4,000
อืมประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
เกียร์ 6อ่ะ เกียร์6อ่ะเบล230ก็ 4,100แล้วนะ ไม่ถึงขีดที่2นะ
4,200เบลลองถึงเหรอ
ถึง เบลถึง 4,200แล้วใช่ไหม
ถึงพี่ถึง
ถ้า 4,200อ่ะต้อง
แต่ว่า
อย่างนั้นอ่ะเดินถึง 230 GPS
ไมค์มันแข็งนะ ถ้า GPS เบลคือมันไมค์มันแข็งอันเนี้ยล้อมันสูงไง
ไม่ใช่เราวัด GPS ไง
แต่เบลชอบวัด GPS จอกลางกับกล้องที่ติดรถนี้ไงมันวัด GPS
ไก ลเลยฮะ
อืมมันเป๊ะดี
เดือดเราทอมาเนี่ย
มา
เพราะนั่นนะ
แอบดูหอย
โอ้ยเดี๋ยวจังวะ
คันนี้สภาพยังป้ายแดงอยู่เลย วางเทอร์โบแล้วนะครับเทอร์โบอยู่หลังเครื่อง วางโบ 1.9 โอเค เดี๋ยวปู่นี้งานเยอะทุกวันเลย ป้ายแดงๆอยู่เลยโหใหม่กริบเลยครับ ฝุ่นยังไม่ติดกล่องเลย แอบดูหน่อย โอ้ อะไรอะพี่ทำไมน็อป
หวานหวาน
ฝนตกซะด้วยตอนนี้ นี่มีชุดคิดท่อด้วย ชุดคิดท่อสำหรับ 1.9 พิชาขายอยู่นะครับยังเหลืออยู่ใครอยากได้เข้ามา ส่วนตัวนี้เป็นคอท่อรุ่นใหม่แล้วนะครับคอท่อรุ่นใหม่ ของ 1.9 โอ้งานโคตรโคตรเนียนเลย งานดัดนะครับ มีดามด้านบนแล้วก็ดามด้านล่าง รูท่อ2นิ้วครับอันนี้สำหรับเทอร์โบ 1.9 นะครับ นี่แหละเดี๋ยววันนี้เราจะเปลี่ยนตัวนี้ เพราะว่าของเก่าเรามันเป็นรอยเชื่อมนะครับดัดเชื่อมมา แล้วมันแตกนะครับมันแตกตามรอยเชื่อมเลย เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนใส่ตัวนี้หนาปัก อันนี้คือรถผมนะครับที่ผมเดินท่อ Dpf มานะครับ แล้วก็ ให้ดูนะฮะ นะครับท่อ Dpf เดินออกมามีคออ่อนเสร็จมามีพักกลาง พักกลางผมเป็นสูตรพิเศษ ใครอยากได้เดี๋ยวบอกนะครับวิ่งลากมานะครับมาปลายผมนิดเดียว ไม่ได้พักเยอะนะครับเดี๋ยวให้ดูไส้ เป็นไส้เกลียวไส้บิด ให้ดูสปักนะ ไอซ่า ตัวนี้เป็นตัว Blaze Eye นะครับ ตัว Blaze Eye กว่าจะเสร็จก็ปาไปมืดเลยนะครับเนี่ยก็อันนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขับเทสให้ดูเล่นๆนะครับ เอาแบบพอหอมปากหอมคอนะครับผม อ่ะไป เสียงท่อ Dpf ก็จะผู้ดีผู้ดีนิดนึงครับจะออกมาเป็นลูกๆแน่นๆนะมันไม่ค่อยแบบลั่นเท่าไหร่ คอท่อที่เปลี่ยนมาตัวนี้ค่อนข้างหนานะครับเสียงมันจะเงียบขึ้นชัดเจนเลย แต่ก็โอเคแหละ เราไม่ได้ชอบเสียงดังอยู่แล้วครับขับเรื่อยๆก็ค่อนข้างเงียบนะครับ งั้นถ้าใครอยากดูคลิป แต่งรถ Mazda 2 นะครับก็กด follow ไว้ครับกดแจ้งเตือนกดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าใครชอบก็ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ